ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์งานช็อปนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใบเล็กนะคะเขาจะมีรุ่นใบใหญ่ให้ใบใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกราคาหนึ่งคนละราคากันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวใบเล็กให้ดูนะคะ ใบเล็กนะคะ เวลาเขาเปิดเข้าไปข้างในปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะมีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้4ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้เขาก็จะมีช่องเล็กด้านหน้าให้ นะคะ ตรงนี้แล้วก็มีช่องซิปแล้วก็มีช่องด้านหลังให้อีก แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เขาก็มีช่องนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่แบงค์พันยาวได้ไหม รุ่นนี้ใส่แบงค์พันยาวไม่ได้นะคะ มันเลย ลูกค้าจะใส่ลูกค้าต้องพับแบบนี้ แล้วก็ใส่ที่ช่องข้างหลังก็ได้นะคะนุ่นว่าช่องข้างหลังเขากำลังพอดีเห็นไหม เนี่ยนะคะ เวลาปิดกระเป๋าอะไรก็คือเขาก็จะไม่เป็นรอยหักรอยงอเนี่ยนะคะ ก็ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะสำหรับใบนี้เป็นใบเล็กๆนะ ความยาวเขาประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงเขาประมาณ 3 นิ้วนะคะ ส่วนความหนาของเขาตรงนี้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ โดยประมาณ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ